Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้ วิธีทำ Magic Pattern ส่วนแขน แพทเทิร์น Q แขนมารี ลอกแพทเทิร์นลงกระดาษลอกลายตามไซส์ที่ต้องการ วางผ้าซ้อนกัน2ชั้น หันด้านผิดเข้าหากัน วางแพทเทิร์นให้เส้นเกรนขนานกับขอบผ้าค่ะ ตัดตามขอบแพทเทิร์นได้เลย จะได้ผ้า2ชิ้น กดรอยทำสัญลักษณ์ให้ครบ เตรียมผ้ากุ้นปลายแขนเสื้อกว้าง 4 เซน ยาวประมาณ 60 เซนนะคะ แล้วก็ยางยืดตำแหน่งละ 2 เส้น ความยาวตามที่ระบุในแพทเทิร์นค่ะ เดินเส้นดึงรูดที่หัวแขนตามตำแหน่งขีด และที่ปลายแขนเสื้อด้วยนะคะ ตั้งค่าจักรให้เย็บเส้นตรง ความยาว 4 เข็มชิดขวา ความตึงด้ายเหลือ 1 ก่อนเย็บเหลือปลายด้ายไว้ วางตีนผีชิดขอบผ้า เย็บโดยไม่ต้องย้ำตะเข็บตอนเริ่มและจบ ดึงออกมาตัดได้ จากนั้นขยับเข็มให้ชิดซ้าย วางตีนผีทาบกับเส้นเย็บแรก แล้วก็เย็บเหมือนเดิมค่ะ เย็บปลายแขนด้วยนะคะ วัดแบ่งตำแหน่งติดยางยืดเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็แบ่งยางยืดเป็น 4 ส่วนค่ะ กลัดยางยืดติดตามตำแหน่ง เลือกลายซิกแซก 3 จังหวะ เริ่มเย็บโดยย้ำตะเข็บ จากนั้นดึงยางยืดทีละช่วง ให้ผ้าตึง จับปลายด้ายด้านหลังไว้ แล้วก็เย็บทับยางยืดไปทีละช่วงค่ะ เย็บย้ำตะเข็บตอนท้ายด้วยนะคะ เย็บยางยืดติดทั้งสองตำแหน่งเลย จากนั้นก็มาดึงด้ายล่าง แล้วก็รูดผ้าย่นๆเข้าไป วัดความยาวหัวแขนให้เท่ากับ 12 เซน แล้วก็มัดปมด้ายล็อกไว้ค่ะ ดึงรูดปลายแขน วัดความยาวให้เท่ากับที่ระบุตามไซส์ในแพทเทิร์น เกลี่ยให้ผ้าย่นเท่าๆกัน วางผ้ากุ้นทับลงไปให้ขอบผ้าเสมอกัน กลัดเข็มหมุด เย็บตะเข็บ1เซนค่ะ เส้นเย็บก็จะตรงกับรอยพับผ้ากุ้นพอดี พลิกผ้ากุ้นขึ้น แล้วก็ตลบผ้ากุ้นลงด้านในตามแนวพับ ครอบตะเข็บไว้ ให้ขอบผ้ากุ้นทาบกับเส้นเย็บพอดี สังเกตดีๆนะคะว่าไม่ใช่เส้นดึงรูด เย็บยึดผ้ากุ้นไว้ห่างจากขอบผ้าเข้ามา2มิล เลาะด้ายเส้นที่ดึงรูดออก ทบครึ่งให้ขอบผ้าเสมอกัน กลัดเข็มหมุด เย็บตะเข็บกว้าง 1 เซนติเมตร จากนั้นโพ้งให้เรียบร้อยค่ะ ซ่อนปลายด้ายโพ้งด้วยการแทงเข็มย้อนเข้าไปในตะเข็บนะคะ เรามาดูวิธีการประกอบตัวเสื้อกันค่ะ ด้านที่มี 1 ขีดจะต่อกับชิ้นหน้า จับขอบผ้าไว้ แล้วก็พลิกกลับเอาตัวเสื้อด้านผิดออกมา เช็คขีดอีกครั้ง 1 ขีดประกบกัน ตะเข็บใต้ท้องแขนตรงกับตะเข็บข้าง 2 ขีดประกบกัน กึ่งกลางหัวแขนตรงกับตะเข็บไหล่ กลัดเข็มหมุดไว้ จากนั้นก็เฉลี่ยผ้ามากลัดที่กึ่งกลาง แล้วก็กลัดแบ่งระหว่างเข็มหมุดค่ะ เย็บตะเข็บกว้าง 1 เซนติเมตร แล้วก็โพ้งให้เรียบร้อย เลาะด้ายเส้นดึงรูดออก เสร็จแล้วค่ะ วิธีทำ Magic Pattern ส่วนแขน แพทเทิร์น Q แขนมารี